ไอซ์ ปรีชญาเจอดาราภาพลักษณ์ดีมีเมียแล้วทักมาจีบพร้อมเปย์บอกชื่อมีว้าว เป็นนางเอกที่ผ่านมรสุมดราม่ามาหลากหลายรูปแบบสำหรับนางเอกร้อยล้านไอซ์ ปรีชญา ล่าสุดเธอได้มาเปิดใจในรายการซานิเบาได้เบา โดยมีช่วงหนึ่งของรายการได้มีการพูดถึงความรักสุดพีคเคยมีดาราที่มีครอบครัวแล้วทักมาจีบ โดยสาวไอซ์ได้คำถามที่ถามว่ามีคนมาขอเลี้ยง ไม่รู้สิไม่ชอบหนึ่งล้านไม่รับเลยดาราในวงการ ดี เอ็ม หามีนะแต่ก็ไม่เอา ไม่เอาแล้วค่ะ เป็นแฟนดาราไม่ต้องมาจีบนะไม่เอาเข็ดค่ะ แบบไม่โสดมาเยอะ ล่าสุดคือมีมาแบบไม่โสดมีเมียแล้วหน้าสื่อรักกันสุดฤทธิ์โอ้โหสุดฤทธิ์ส่งข้อความมาบอกว่าช่วงนี้ทะเลาะกันอีกแล้ว ถ้าเป็นเราก็คงดีนะ เราก็คงแบบเข้ากันได้อะไรอย่างนี้ พอเจอแบบนี้ไอก็หัวเราะแล้วก็เงียบไม่คุยแล้ว